เฮาสิเว้าว่าอยู่ในบ้านนอกมันดีกว่าในเมืองเด้ มันกะบ่แม่น เพราะบางคนเพิ่นกะบ่ได้มักบ้านนอก บางคนกะมองว่าการอยู่บ้านนอกยากลำบากต่อการไปนั่นไปนี่ไปนี่ไปนั่น บางคนกะสิมองว่าในเมือง โอ้ สัญจรไปยาก โอ้ รถหลายลำบาก ยืนคนละจุดมันกะเห็นคนละมุม มันกะแตกต่างกันไป จั่งเขามองอีสานเฮาว่าเป็นภาคที่แบบว่าค่อนข้างต่ำ ค่อนข้างทุกข์ยาก มันดีแล้ว ไอ้สิ่งที่ผมได้สัมผัสได้อยู่เนี่ย โคตรภูมิใจเลยที่ได้เป็นคนอีสาน หรือได้เป็นคนบ้านนอกเนี่ย โคตรภูมิใจเลยครับ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง ความพอดี ความบ่ปรุงแต่ง บ่ดัดจริต มันคือสมดุลของมนุษย์ที่มันสมควรที่จะเป็นครับ ใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ อย่าลืมว่าต่อให้เฮาดิ้นรนส่ำใด เรียบหรูส่ำใด ปลายทางเฮาหนีความจริงบ่พ้นก็คือตาย มันเหมือนโรงละคร แต่ละคนสิได้รับบทบาทเป็นโตอีหยังเท่านั้นแหละ แล้วก็ได้แต่ตั๋วกัน ตั๋วเจ้าของ เฮ้ย กูสูงกว่ามึงนะ มึงต่ำกว่ากูนะ เฮ้ย กูระดับนั้น มึงระดับนี้ ต่อให้คุณสิมีแบบใดก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วท่อกันเบิด มื้อนั้นคนเฮาสิท่อกันเบิด